สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง มาพบกับข้อความดีๆจากอุทาหรณ์จากคำสอนของพระคริสต์กันต่อนะคะ วันนี้จะเป็นตอนสุดท้ายแล้วของบทที่ 8 ในเรื่องของไข่มุก แต่เรื่องของพระคริสต์ผู้ทรงเป็นไข่มุกอันล้ำค่าและโอกาสของเราที่จะรับมาเป็นเจ้าของสมบัติแห่งสวรรค์นี้ เป็นหัวข้อที่เราจะต้องใส่ใจให้มากที่สุด พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นผู้เปิดเผยให้มนุษย์เห็นไข่มุกอันมีค่านี้ เวลาแห่งอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในความหมายพิเศษคือ เวลาของการแสวงหาและพบของประทานแห่งสวรรค์ ในสมัยของพระคริสต์มีคนจำนวนมากมายได้ยินข่าวประเสริฐ แต่สมองของพวกเขาถูกปกคลุมด้วยความมืดของคำสอนเทียมเท็จ และพวกเขามองไม่เห็นว่าพระอาจารย์ผู้ทรงถ่อมตนแห่งกาลิลีผู้นี้เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงส่งมา แต่ภายหลัง หลังจากพระคริสต์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ การหลั่งลงมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นสัญญาณแสดงถึงการที่พระองค์ประทับบนบัลลังก์ในอาณาจักรของพระองค์เพื่อเป็นคนกลางด้วย พระองค์ประทานพระวิญญาณลงมาในวันเพนเทคอสต์ พยานของพระคริสต์ประกาศอำนาจของการเป็นขึ้นจากตายของพระผู้ช่วยให้รอด แสงแห่งสวรรค์ส่องทะลุผ่านเข้าไปสู่ความคิดอันมืดของผู้ที่ถูกศัตรูของพระคริสต์หลอกลวง ขณะนี้พวกเขาเห็นพระองค์ถูกยกขึ้นให้เป็นองค์พระผู้นำและองค์พระผู้ช่วยให้รอด เพื่อจะให้ชนอิสราเอลกลับใจใหม่ แล้วจะทรงอภัยบาปของเขาทั้งหลาย ในกิจการบทที่ 5 ข้อ 31 พวกเขาเห็นสง่าราศีแห่งสวรรค์ห้อมล้อมพระองค์ไว้ พร้อมด้วยสมบัติอันนับไม่ถ้วนในพระหัตถ์ของพระองค์ เพื่อประทานแก่ทุกคนที่จะหันจากการกบฏของเขา ขณะที่อัครสาวกนำสง่าราศีของพระบุตรองค์เดียวของพระบิดามาประกาศนั้น จิตวิญญาณ 3,000 ดวงได้ยอมรับ พวกเขามองเห็นว่าตนเป็นคนบาปหนาและมีมลทิน และเห็นว่าพระคริสต์ทรงเป็นมิตรสหายและพระผู้ช่วย พระคริสต์ทรงได้รับการยกชูขึ้น พระคริสต์ทรงได้รับสง่าราศีโดยผ่านอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ร่วมสถิตอยู่กับมนุษย์ ผู้เชื่อเหล่านี้มองเห็นโดยความเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นผู้แบกความละอาย ความทุกข์ยากและความตายเพื่อที่พวกเขาจะไม่พินาศแต่ได้ชีวิตนิรันดร์ การเปิดเผยพระคริสต์โดยพระวิญญาณทำให้พวกเขารู้ซึ้งถึงอำนาจและความยิ่งใหญ่ของพระองค์ และพวกเขายื่นมือไปหาพระองค์ด้วยความเชื่อทูลว่าข้าพเจ้าเชื่อในมาระโกบทที่ 9 ข้อ 24 ข่าวชื่นชมยินดีของการเป็นขึ้นจากความตายของพระผู้ช่วยให้รอด จึงเผยแพร่ไปยังผู้คนที่อาศัยอยู่สุดปลายของแผ่นดินโลก คริสตจักรเห็นคนกลับใจเข้าสู่คริสตจักรจากทุกสารทิศ ผู้ที่เชื่อแล้วก็กลับใจใหม่อีกครั้ง คนบาปเข้าร่วมกับคริสเตียนเพื่อแสวงหาไข่มุกที่มีค่ามหาศาล คำพยากรณ์สำเร็จแล้ว คนที่อ่อนแอก็จะเป็นเหมือนดาวิด และราชวงศ์ของดาวิดจะเป็นเหมือนทูตของพระยาเวห์ในเศคาริยาบทที่ 12 ข้อ 8 คริสเตียนทุกคนมองเห็นลักษณะแห่งความเมตตาและความรักในพี่น้องของเขา สิ่งที่น่าสนใจมีเพียงอย่างเดียว เป้าหมายเดียวปิดบังเป้าหมายอื่นทั้งหมด หัวใจทุกดวงเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน ความปรารถนาเพียงสิ่งเดียวที่ผู้เชื่อทั้งหลายต่างมี ความต้องการคือการเปิดเผยให้เห็นถึงอุปนิสัยที่เป็นเหมือนพระลักษณะนิสัยของพระคริสต์ และเพื่อทำหน้าที่ขยายอาณาจักรของพระองค์ให้กว้างออกไป คนทั้งหลายที่เชื่อนั้นเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ด้วยฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ บรรดาอัครทูตก็เป็นพยานถึงการคืนพระชนของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระคุณอันยิ่งใหญ่อยู่กับพวกเขาทุกคน ในกิจการบทที่ 4 ข้อ 32 และ 33 องค์พระผู้เป็นเจ้าก็โปรดให้คนทั้งหลายที่กำลังจะรอดเพิ่มจำนวนเข้ามามากยิ่งขึ้นทุกๆวัน ในกิจการบทที่ 2 ข้อ 47 พระวิญญาณของพระคริสต์ร่วมสถิตอยู่ในที่ประชุม เพราะเขาเหล่านั้นพบไข่มุกอันมีค่ามากยิ่ง ภาพเหล่านี้จะเกิดขึ้นซ้ำอีก และด้วยฤทธานุภาพที่ยิ่งใหญ่กว่า การหลั่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ในวันเพนเทคอสต์เป็นฝนต้นฤดู แต่ฝนปลายฤดูจะยิ่งใหญ่อุดมสมบูรณ์กว่า พระวิญญาณทรงรอคอยที่จะให้เราร้องขอและตอบรับ พระคริสต์จะสำแดงความบริบูรณ์ของพระองค์โดยทางอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ มนุษย์จะเห็นคุณค่าของไข่มุกอันมีค่า และพวกเขาจะกล่าวพร้อมกับอัครทูตเปาโลว่า แต่ว่าอะไรที่เคยเป็นกำไรของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ถือว่าสิ่งนั้นเป็นการขาดทุนแล้ว เพราะเหตุพระคริสต์ ยิ่งกว่านั้น ข้าพเจ้าถือว่าทุกสิ่งเป็นการขาดทุน เพราะเหตุคุณค่าอันสูงยิ่งของการได้รู้จักพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า ในฟีลิปปีบทที่ 3 ข้อ 7 และ 8 ขอให้เราได้พบไข่มุกอันมีค่าในชีวิตของเรานะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ